สวัสดีครับ มาแล้วครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมานะครับ ชมบรรยากาศธรรมชาติตอนเย็นนะครับ กับเป็นป่าแบบนี้นะครับ กับหมายคลอง ผมว่าจะออกมาเอาอาหารหอยหน่อยครับ ไปครับ ติดตามรับชมกันครับพี่ๆยาวๆไปครับวันนี้ นี่นะครับ ธรรมชาติครับ เป็นป่าธรรมชาติเป็นคลองน้ำนะครับเนี่ยครับ เป็นป่าสองฟากข้างอย่างนี้นะครับ เฮ้ย กิ่งไม้ครับ ไม่ได้อะไรครับ ทำให้ลุ้นเฉยๆ เนี่ยครับ เป็นป่าแบบนี้มีนกนะครับนี่ ธรรมชาติจริงๆนะครับ ผมว่าจะออกมาหา เนี่ยครับ ออกมาหา อาหารไปให้หอยเชอรี่สีทองนะครับ ก็เลยว่าแวะเข้ามาคลองนี้ นะครับ ธรรมชาตินะครับ เป็นคลองแบบนี้นะครับ คลองนี้ปลาเยอะมากนะครับ เนี่ย เป็นปลาชะโดปลาช่อนนะครับ ปกติก็จะออกมาแถวนี้นะครับ มาปักเบ็ดหาปลากันนะครับ เป็นปลาชะโดเยอะมากเลย แต่ปีนี้ผมยังไม่ได้ลองลงดูนะว่า จะมีปลาชะโดหรือเปล่าเนาะ ยังไม่มีเวลาออกมาหาเลยครับ พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ดอกไม้แบบนี้ครับสวยๆแบบนี้ครับ เส้นทางนี้จะเป็นคลองตลอดเลยนะครับ จะหาปลาตกปลาได้ตลอดเลยตลอดช่วงแนวนี้เลย น้ำขึ้นเยอะมากเลยครับ เมื่อ 2-3 วันก่อนนี้ฝนตก เนี่ยครับพี่ๆดอกไม้แบบนี้นะกำลังสวยเลยออก สวยงามนะครับ มีรังนกกระจาบด้วยครับ ครับเป็นป่าบัวแบบนี้เลย เนี่ยครับ มีรังนกนะครับ ไม่รู้ว่ามีลูกมันอยู่หรือเปล่านะมาให้พี่ๆดู เนี่ยครับรังนก ความสวยงามนะครับ เนี่ยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นโรงงานที่เพิ่งกำลังสร้างนะครับ ตอนนี้โรงงานจากจีนกำลังมาสร้างอยู่แถวนี้เยอะมากเลยครับ นักลงทุนจีนได้มาสร้างนะครับ อยู่ไกลๆตรงนู้น เมื่อก่อนจะเป็นป่าหมดเลยนะครับ เป็นคลองน้ำแบบนี้เลย เป็นป่าบัวแบบนี้นะครับ นะครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติกันนะครับ กับรังนกแบบนี้เลยสวยๆแต่น่าจะทิ้งรังไปแล้วล่ะครับรังนี้ ไปครับ ติดตามรับชมกันต่อครับพี่ๆไปครับเดี๋ยวพาไปชมกันต่อนะครับ ไปครับมาชมกันต่อนะครับนี่ครับ สักครู่นะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวผมจอดรถก่อน นะครับ ธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับนี่ ครับเป็นคลองน้ำแบบนี้ เดี๋ยวเราลงไปหา อาหารลูกหอยกันนะครับ เป็นไงครับเนี่ยธรรมชาติครับเป็นไงครับ พาพักผ่อนนะครับ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ นะครับก็พาพี่ๆท่านผู้ชมทุกคนมาพักผ่อนเนาะกับบรรยากาศ ธรรมชาติแบบนี้ ก็ให้ติดตามช่องผมไปด้วยแล้วกันนะครับ กินอยู่ง่ายๆกับนายแบงค์ลูกอีสานนะครับ มาครับเดี๋ยวลองมาหาอาหารหอยกันเนาะว่ามันจะมีอาหารอะไรบ้างเนี่ยครับ ผักกระเฉดหรือผักกระฉูดที่ผมบอกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ผมเก็บไปให้ลูกหอยเนาะ ดับเครื่องรถแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับพี่ๆ ผักกระเฉดผักกระฉูดแบบนี้นะครับ วันนี้ผมมากับแฟนเนาะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้มันจะเยอะมากเลยครับ เนี่ยดูไกลๆก็เห็นนะครับ ผมซูมไปดูนะตรงที่เขียวตรงเวิ้งน้ำนะครับ กับดอกเหลืองๆนะครับ เนี่ยพี่ๆเห็นไหมครับ ดอกสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ผัก กระเฉดหรือผักกระฉูดอะไรผมว่าไม่รู้นะ แต่แถวนี้ ผักกระเฉดผมว่าไม่น่าจะใช่ครับถ้าเกิดเป็นผักกระเฉดป่านี้เขาเก็บไปขายกันหมดแล้วล่ะ เนี่ยครับ เป็นผักกระเฉดกระฉูดหรืออะไรแบบนี้ครับ ลูกหอยเขาชอบมากเลยนะครับ เนี่ยครับ ลูกหอยเขาชอบกินมากเลยเขาจะเกาะรากเกาะอะไรนะครับ บรรยากาศแบบนี้เนาะ ผมพาท่านผู้ชมมารับชมเนาะครับ เนี่ยครับ มีฝูงลูกคอกด้วย ไม่รู้แม่อยู่ไหมครับ ฝูงลูกคอกเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ มีฝูงปลาลูกคอกด้วย ฝูงปลาช่อนนะครับ ผมไม่ได้เอาเบ็ดมาครับวันนี้ ไม่ได้เอาเบ็ดมาเลย แต่ได้ยินเสียงปลาช่อน ขึ้นหลายตัว ผมว่าเดี๋ยว ไว้วันเสาร์อาทิตย์หน้า ถ้าน้ำเริ่มแห้งๆหน่อยเดี๋ยวผมว่าจะเข้ามาดูแถวนี้แหละครับละแวกนี้ครับ ช่องเนี้ย เพราะว่าเข้าไปตรงนี้กับตรงเนี้ยเวิ้งเนี่ยครับหน้าตกเหยื่อสดมากเลยเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อสด มาตก เป็นพวกตับไก่ข้างในไก่นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาลองลงดูกับเวิ้งตรงนู้นขี่รถเข้าไปเส้นนะครับ ข้างในเนี่ยนะครับ ขี่เข้าไปข้างในเลย จะมีอยู่เดี๋ยวผมจะลองเอาเหยื่อสดมาให้ท่านผู้ชมรับชมกัน เหยื่อสดว่าตกปลาช่อนตกปลาอะไร แต่ผมเห็น น่าจะมีตัวแม่นะเพราะว่าลูกคอกเยอะอยู่ กับบรรยากาศยามเย็นนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นกับดอกไม้สวยๆแบบนี้ ดอกไม้นี่เริ่มออกแล้วครับ ดอกสีชมพูสวยๆแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่าแถวทาง ท้องที่ที่พี่อยู่ท้อง เขาเรียกว่าอะไรนะท้องที่ที่พี่อยู่เขาเรียกว่าต้นอะไรเนาะ นะครับเป็นดอกสีชมพูแบบนี้หน้าฝนเขาจะออกเยอะมากเลย นะครับ กับบรรยากาศพาไปชมนะครับ ท้องน้ำแบบนี้นะครับ ท้องทุ่ง มันจะเป็นเหมือนคลองน้ำนะครับ เนี่ยครับคลองน้ำใหญ่ๆแบบนี้เลย นะครับ เป็นคลองน้ำแบบเนี้ย ยาวสุดไปยันนู่นเลยนะครับ ทางที่ผมขับรถเข้ามาขี่รถเข้ามาเนาะพี่ๆท่านผู้ชมครับ ก็จะมีปลาพวกปลา เยอะมากเลยเป็นพวกปลาชะโดปลาช่อนนะครับ ก็ว่าจะมาลองตกอยู่ เดี๋ยวไว้เสาร์อาทิตย์หน้าก่อน เดี๋ยวผมว่าจะมาลงอยู่ ก็มีพวกพี่ๆหาปลากันอยู่ก็มาปักเบ็ดปักอะไรเนาะเนี่ยครับ เนี่ยครับก็มาลงเบ็ดลงปลาลงอะไรกันเนาะ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกพี่ๆเขาได้ไหมเนาะเดี๋ยวผมจะลองถามมาดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศเป็นแบบนี้เนาะ ก็มีพวกพี่ๆเขา นาๆเข้ามาลงเบ็ดปักนะครับ นะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับพี่ครับ ได้ไหมครับลุงหรือเพิ่งมาลง
ไม่ได้
อ๋อทุกทีได้ไหมครับ
มันก็ได้อยู่ครับ บางวันครับ
เนี่ยครับ ก็มีพวกนาๆพวกพี่ๆเข้ามาลงเบ็ดปักปลาเนาะ ก็แถวนี้ก็เป็น <coughs> เป็นคลองเป็นอะไรครับ ที่ว่าพอหาปลาได้ปลาช่อนมันจะขึ้นช่วงหน้าฝนเนาะ เนี่ยครับ อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มารับชม คลิปผมนะครับ อาจจะไม่มีสาระมาก แต่ก็เป็นธรรมชาติให้พวกพี่ๆพักผ่อนเนาะ นะครับ พวกพี่ๆนาๆลุงเขามาลองปักเบ็ดปักอะไรกันเนาะ ก็ถามแกว่าพอได้ไหมแกก็บอกว่าพอได้ครับ บางวันก็ได้ บางวันก็ไม่ได้ เนี่ยครับ บรรยากาศแบบนี้มันจะเป็นคลองน้ำแบบเนี้ย แต่ผมว่า ปลาน่าจะเยอะนะ พวกปลาช่อนปลาอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมพามาดูเวิ้งนี้โอ้โหเวิ้งนี้ นั่นมากครับเนี่ยเวิ้งนี้ เนี่ยครับ เป็นไงครับเวิ้งเนี้ย ผมว่าปลาช่อนน่ามีนะครับ เนี่ยตรงนี้เขาก็เหมือนลง เป็นเหมือนลงก่ำลงอะไรไว้นะ ถ้าแถวภาคกลางเขาจะเรียกก่ำเรียกอะไรเขาจะลงเป็นพวกตะข่ายลงพวกอะไรด้วยเนาะ ลงตะข่ายเขาจะขุดแล้วก็ เหมือนว่าเขาไม่ได้ขุดแล้วเขาก็จะเอากิ่งไม้มาวางทับๆกันไว้เนี่ยตรงเนี้ย เอากิ่งไม้วางทับแล้วก็เป็นถุงยาวๆผ้าสีฟ้า ทำเป็นถุงแล้วก็เฉาะปล่องเฉาะช่องเข้าไปแบบทางน้ำที่ปลาวิ่งเข้าวิ่งออกเนาะ เนี่ยตรงเนี้ย เขาทำดักปลานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับเนี่ยตรงนู้นก็มีคนไม่รู้เข้ามาทำอะไรเขามา นาเขาหรือยังไงนะครับ กับธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ย ครับ ธรรมชาติแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ธรรมชาติยามเย็นนะครับ เนี่ยครับ กับบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ผมอยากพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาชมบรรยากาศเนาะ นะครับ เนี่ยกับผักกระเฉดผักกระฉูดที่ผมบอกว่าจะมาหานะครับ นี่ งามไหมครับ เนี่ยครับ สุดยอดแล้ว มันเยอะมากเลยครับ ถ้าเป็นผักกระเฉดนี่ไม่เยอะถึงขนาดนี้หรอก ป่านนี้คนเก็บไปหมดแล้ว เชื่อผมเถอะ เนี่ยครับ ท้องน้ำแบบนี้สวยๆนะครับ แบบนี้เลยเนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปหาผักกันดีกว่า ไปครับ ไปหาหอยกันดีกว่า ไปหาผัก ผมพูดผิดครับท่านผู้ชม ไปหา ดูหอยด้วยแหละ ผมกะว่าจะมาดูหอยจุ๊บด้วย แต่ทางโน้นที่ผมทางเข้ามาหอยจุ๊บมันจะเยอะมากเลย แต่ว่าเขาเล่นน้ำกัน แต่เนี่ยแฟนผมก็เก็บได้อยู่นะครับนี่ เนี่ยครับ ผมว่าจะเก็บไปเลี้ยงไงครับ แฟนผมก็ จะลองปล่อยในบ่อหอยเชอรี่ดูเนาะ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า กับคลองแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับ เนี่ยแฟนผมกำลังหาอยู่ แต่ผักตรงนี้เดี๋ยวผมว่าจะเก็บ ไปให้หอยอยู่ครับ ไอ้พวกผักกระเฉดผักกระฉูดนะครับ จะเก็บไปให้หอย แล้วก็จะดูหอยขมด้วย ดูหอยขม กลับไปลองเพาะดู นะครับ นะครับมารับชมกันต่อนี่ครับผมก็แนะนำพวกพี่ๆเข้าไปเนาะ นะครับพวกพี่ๆเข้ามาใส่ พวกหาปลาไหลปักเบ็ดนะครับ ผมแนะนำให้เข้าไปทางฝั่งโน้นเพราะว่าฝั่งโน้นมันจะเป็นที่ปักเบ็ดนะครับ เป็นที่ลงปลา อยู่ฝั่งโน้นเลย ทางโน้นปลาช่อนเยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับผมแนะนำให้เขาขับรถไปทางนี้นะมันจะมีผมเคยเข้าไปตกเหยื่อสดอยู่เนี่ย ขี่เข้าไปเลี้ยวขวาเนี่ย เข้าไปเลี้ยวขวาปุ๊บขึ้นไปทางนู้นนะครับ มันจะลงได้ หลายทิศทางมากเลย แต่ปลาช่อนน่ะ มันจะไปอยู่ทางนู้นเพราะว่าทางเนี้ย คนมันสัญจรไปมาแล้วก็เบ็ดก็หายบ่อย ถ้าคนมาลงอ่ะ เบ็ดชอบหายครับละแวกเนี้ย เนี่ยเบ็ดชอบหายมาก เพราะว่ามันอยู่ติดถนนไงครับท่านผู้ชมมันอยู่ติดถนน คนก็เลยแบบว่าหาง่าย เนี่ยครับ ถ้าขี่เข้าไปข้างในผมแนะนำให้พี่ๆเมื่อกี้จอดคุยนะเห็นนะครับ นะ อยู่ทางด้านนู้นผมแนะนำให้เข้าไปทางนู้นนะเนาะ แนะนำให้เขาไปลองดูทางนู้นเพราะว่าปลาช่อนขึ้นเยอะมาก เพราะว่าช่วงหน้าที่น้ำขึ้นแล้วก็ ลงไปเนี่ยปลาช่อนเยอะมากเลยทางแถบฝั่งนู้นจะเป็นป่าบัว แล้วก็เป็นทุ่งนา น่าจะเป็นหมายดีอยู่ครับ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเบ็ดปักเบ็ดอะไรนะมาลง เพราะว่าเบ็ดตัวเก่าผมก็ เรียบร้อยหมดแล้วมอดเจาะไปหมดแล้วจะหักหมดแล้ว ผมก็จะกะว่าจะลองชุดใหม่สัก20 คัน ลองเอามาลงดู เดี๋ยวผมจะนำคลิปให้พวกท่านผู้ชมพี่ๆท่านผู้ชมทุกคนนะครับ มาชมกัน <coughs> ไว้เสาร์อาทิตย์หน้าก่อนเพราะว่าวันเสาร์ผมก็ทำงานอยู่เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะมาลง ปักเบ็ดให้พวกท่านผู้ชมดูนะครับ ว่า มัน <coughs> ปลามันจะกินดีไหมเดี๋ยวผมว่าจะลองเอา เป็นตับไก่นะครับ เป็นตับไก่พวกกึ๋นมาเสียบแทนลูกเขียด <coughs> เพราะว่า ลูกเขียดมันหายากครับ ฝนก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ มันทิ้งช่วงไป ผมว่าจะลองเอามาลงดูลองตับไก่พวกตับไก่เพราะว่าปลาช่อนตอนตกเหยื่อสดอ่ะมันก็กินพวกกึ๋นไก่ตับไก่หัวใจไก่อ่ะผมจะลองเอามาเสียบดู รับประกันได้ผมว่าต้องมีแต้มแน่นอน เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนมาติดตามรับชมได้เลย ไว้วันอาทิตย์ก่อน เอาวันนี้ก็ผมก็ พามาเก็บ เป็นพวกอาหารของหอยเชอรี่สีทองนะครับ กับพามาชมบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไปให้ผมด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าวันว่างๆวันอาทิตย์เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ กับการ ออกล่าปลาช่อนนะครับ หน้าน้ำขึ้นหน้าน้ำ ขึ้นใหม่ ๆ นะครับ กับตามทุ่งนาและป่าบัวแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาลงเบ็ดให้พวกท่านผู้ชมรับชมกันนะครับ กับหมายเนี่ยนะครับ หมายธรรมชาติที่ปลาช่อนชอบอยู่ชะโดก็เยอะมากเลยครับ ไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครับท่านผู้ชมครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวโอกาสว่างๆเดี๋ยวเจอกันนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม